จวดโอ้โหปลานิลมานี่พี่น้อง โอ้ได้ปลานิลใหญ่แล้วบาทนี่เอา ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตึกกระดุงรัดแรงมื้อนี้ เอาจนค่ำลองๆเบิ่งมื้อนี้ สิมีปลาหยัง ปลาสะแงงมีบ่บุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำก็น้อยแล้วละน้ำก็ได้ ไหลก็บ่แห้งแล้ว เข้าก็ตายหมดเลยแหละเข้า บ่เหลือแหละเนาะ เน่าหมดเลยล่ะ เหลือแต่หญ้าแหละหญ้าผักบัวงามขนาดน้ำท่วมจะหญ้าผักบัวจะงามแท้วะ <laughs> โอ้ย พูดได้เลยนี่ พูดอะ หญ้าผักบัวคันเข้าเป็นในนี้ใครละบ่เนาะ น้ำท่วมก็ซัดขึ้นคือหญ้าบัวนี่ อันนี้ยังเข้าพันเน่าหญ้าบัวพัดขึ้นบาทนี่ มาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยพูดละเอาจน เอาจักทุ่มหนึ่งมื้อนี้ ถ้าบ่ได้กับเมื่อทุ่มหนึ่งแล้วคันได้ก็สิเอาต่ออยู่ดอก ลองเบิ่งมื้อนี้ ไป มาลองมึงซะก่อน อึบ โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ <laughs> นั่น โอ้ได้สามตัว เดี๋ยวเอาออกก่อนนะนี่ เอาหญ้าออกก่อน เอาท่าอยู่แบบนี้ ปลาสูตรตัวนี้ไหม เอาอีกก็ได้ ได้อีกตัวหนึ่ง ฮ่าฮ่า ได้ตัวใหญ่ นั่น ได้การดได้การด ได้ปลาตัวใหญ่เนี่ย กระดุ้งห่างมันย่อทันมันเด้ กูมือเอาแต่กระดุ้งทีใส่มือนี่ใส่กระดุ้งห่างมือนี่ อ๋อ มา เอาอีกดู บาทนี่ เต้นโอ้เกือบรอด บ่รอดดอกเนาะรุ่นนี้ใครอยู่ หญ้าออกก่อนโอ้ เข้าเน่าได้เดนี่ มา เอาอีกดู จวดเฮ้อบาทนี่ ทันดี คือบาทนี่ ให้ลายโตโอ้อยากรอดหลายเด้ หัวซับขนาดเลย ทันดี ในการอยู่แบบนี้โอ้ตัวนี้เอาก็ มันซับตา น่า เอา มา อึบ จวดฮึปะโถปลานิลมานี่พี่น้อง โอ้ได้ปลานิลใหญ่แล้วบาทนี่เอา ฮานา ฮานา ดิ โอ้ได้ปลานิลพี่น้องเอ้ย คุณน่ะตัวบักใหญ่ คุณน่ะตัวปลานิล โอ้โหหมานพี่น้องหมานแล้วมื้อนี้เอา เก็บซะก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาสูตรอันนี้ ปลาขาวพี่น้องอันนี้ ปลาขาวอีกตัวนึง โอ้ได้การได้การพี่น้อง แบบนี้มาแล้วมาแล้ว มา เอาอีกดูอึ๊บ อีกตัวหนึ่ง ปลา อีไทย หนึ่งตัว มันตั้งแบบนี้มันรู้เจ็บเจ็บแบบนี้ มาพี่น้อง มันสิมืดแล้ว เนาะไปเรื่อย นั่นดีโอ้อยาก ซับตาหลายเด้ กระดุงห่างเนาะ ก็เลย ปลา ตามตัวตัวนั้นกำลังกิ่งลงมาเอามา โอ้ตัวน่ะ ซับตา เอาก่อน อึ๊บ ดี โอ้ตัวนั้นพันอยู่ปลาสังแยงนะ โอ้คือพันอยู่คุณเนาะ โอ้อันนี้ก็ปลาสังแยงอันนี้ก็ได้ ปลาสังแยงพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ปลาสังแยงนี่ นึกว่าแม่นปลาขาว ผู้ตัวผู้ก็ได้ เอาก่อน พันกระดุงอยู่ เออ โอ้ยข้างนอกบ่ห แม่นอีหลีเด้ หักเงี่ยงก่อนพี่น้องเลย หักเงี่ยงก่อนหักเงี่ยงก่อน จักแบบใดบ้าง หักเงี่ยงก่อน โอ้โห ตกซับ หวังว่ายังอยู่เด้อ <laughs> เอา มาพี่น้อง อึ๊บ ปลายังปลานี่ปลาบู ปลาบูปลาขาว โอ้ปลาบูคุณอะ <laughs> เอาก่อนเอาปลาบูก่อน ไม่ต้องเอาปลาขาว ปลาขาวเรือ3 ตัวนอกนั้นรอดหมด ออกปองขาดบนหรือจังใดนี่ล่ะ3 ตัว 4 ตัวเนาะ ใครอยู่ได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยมันเป็นแน่นี่ บ่ตรงแล้วบาดนี้ มา อึ๊บ เป็นตัวเดียวปลาขาว เดี๋ยวมันเปิดไฟก่อนบ่หึ อุ้ยปลาสะแงงมันเป็นปลาขาวอันนี้ โอ้ มันเป็นปลาขาว เด้พี่น้องปลากระได ใครอยู่ใด พอได้อยากได้กินอยู่ปลา ไปบุดเดียวพี่น้องเอ้ยไปใกล้สิค่ำแล้วไปก็ได้ ไปลองเบิ่งตอนแรงค่ำๆเบิ่งหนนะ เผื่อมันได้ปลาเสื่อมปลาสะแงงปลามันนี่เด็ปลาสะแงงก็หลายตัวอยู่ อันนี้ปลาเสื่อมก็หลายตัว อันนี้ได้ฮอดปลาบู อันนี้ปลานิลอันนี้ บักใหญ่เลยมื้อนี้ปลานิล ได้การอยู่ปิ้งพี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมกับปิ้งคักมื้อนี้ ปลายามแรงอย่างที่แหละค่ำๆพี่น้องเอ้ย มันมืดแล้วเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ มันถ่ายบ่ได้พี่น้อง มันจักไฟจักหยังเนี่ยเจ้าของ ผู้เดียวเลยบ่ได้ถ่ายเลยมาเบิ่งตอนมานี่แหละปลาก็ได้ปลายามแรง ยามค่ำๆก็ได้การอยู่ ตูปลาก็ได้เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ